กูใจลุงนี่หว่า
อุ้ย
โอ้ลุงไอ้สวย
สวยมากเลยเหมือนไม่ใช่คนบ้านเรา มันคนต่างประเทศยังไงชอบกล
ก็ ลุงคุยภาษาต่างประเทศได้ปะล่ะ
Hello. Hello.
ไม่กินเย็นตาโฟ
Hey you. Come on.
โอ้ อ้าวไม่ได้อาบน้ำเลยถึงขั้นน่ะ
ลุงมึงตั้งใจฟังดีๆติ
อะไร
You come on.
อ้าวก็อาบน้ำเขาสิ
เนี่ย
แว็กเขาสิ
เคยเรียนมาบ้างไหมฮะครูเคยสอนบ้างไหมภาษาอังกฤษอะ
ทำไม เฮ้อ
Come on come on แปลว่ามานี่
โอ้ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษสิ Come on come on Hey you I want to talk you
โอ้ไม่ท้อไม่ท้อปิ่มตาหนู
ใช่ อะไรวะน่ะ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษ
หลับตากระต่ายไงปิ่มตาหนูหลับไม่สนิทไง
อ๋อ อ๋อ
ฟังใหม่นะ I want to talk you
ก็บอกไม่ท้อไม่ท้อปิ่มตาหนู
โอ๊ย ฉันบอกว่าฉันจะคุยด้วยภาษาอังกฤษหมายความว่าจะคุยด้วย
ก็คุยคุยคุย
What's your name?
ว่าไม่กินแหนม
What's your name?
โอ้ my name is โยงชัยโย
ฮะ อ้าวน้องชยา
โอ้
Yes yes
ไม่เย็ดไม่เย็ดไม่มีแรงจะเย็ด
อะไร
อะไร
Yes เนี่ยแปลว่าใช่
ไม่ล่ะ
แปลว่า no
ละเย็ดภาษาไทย
โดนเมื่อไหร่ท้องโต
โอ้นึกว่าใครลิเกขนมครก
อ่ะ
อะไรลิเกขนมครก
ลิเกขนมครก
อะไรอ่ะ
ลิเกแคะไงควาย
เอา
ขนมครกพ่อมาจอบขุดไง
เอ๊ะที่เป็นว่ากูเลยไอ้เสาไฟ ลุงสวย
ฮะ
จำได้ไหมเนี่ย
ใครเนี่ย
สีไงสี
สมศรีอ่ะ
อ๋อ
อ๋อโสเภณีนี่หว่า
มึงจะบ้าไงเนี่ย
ยิ่งยงมันบอก
มันบอกอะไร
ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปีคิดว่าไปได้ดีโอ้สีน้องไปขายตัวขายตัวนี่โสเภณีจะนะ
มันคนละสี
เหรอ
ใครอะ
เอ้าก็บุญส่งไง
พี่บุญส่ง
ทาสไงทาสของเตี่ยแสบ
จริงเหรอ
จริงที่
วิตายแล้ว ไม่เคยคิดเลยอะว่าพี่บุญส่งโตมาจะเป็นคนหล่อเหลาเอาการขนาดเนี้ย ลุง อยากได้น้ำหัว เห็นพี่บุญส่งมันคันไงก็ไม่รู้อะ
อะไรจะขนาดนั้น
ทำไมอะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาเป็นขันทีเขาเป็นขันที
ทำไมอะ ฮะ ขันทีแปลว่าอะไรอะ
ขันทีขันทีที่ขันทีที่ อ้าว
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
เขาจับไม่ได้ไง
จะมาจับได้ไงนี่มันตูดหนูเนี่ย
ตัวกูจะมานั่งจับอยู่ไง
ทีหลังถ้าพี่จะจับอ่ะพี่บอกสิ
หาย ทำไม
หนูจะได้แอนให้จับ
จับก็ไว้ที่เดิมนะอย่าโวยวายไปนักเลย
อ้าวฝากหน่อยของรักเลยนะ
ของรัก รักใครเข้ามา
ก็เออสิกูก็รักเข้ามาไง
สวัสดีครับ
พี่บุญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นคนที่นอบน้อมเห็นหน้าเห็นตาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แหมพี่บุญส่งเนี่ยทำไมเป็นคนที่แบบว่านอบน้อมมากเลยพอคุยด้วยนะพอโงกหัวให้ด้วยแหละ
อ๋อ
ไม่
แม่ทำให้ตกใจ
พี่บุญส่งสีจำสีได้ไหม
ใครครับเนี่ย
สีอะสีอะ
คุณหนูสมศรี
ก็สมศรีไง
ผมไม่ได้เจอตั้งนานกลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมาแล้ว
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กลับมาวันนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวนี้ด้วยพอมาเห็นพี่นี่นะ ตอมอยากมีผัวทำงานเลยอะ
คุณหนูอย่าพูดอย่างนี้สิครับ
ทำไมอะ แหม
มันไม่ดีหรอก
ล้อเล่นเนี่ยพอมาบ้านนะฉันเห็นผู้ชายนะพี่ไม่อยู่คนนึงนะอยากได้ทำผัวมากเลยแต่ฉันไม่กล้าบอกเขาพี่ในฐานะพี่ก็เป็นผู้ชายอะพี่ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมอะ
ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยติดต่อผู้ชายคนนั้นฉันหน่อยสิ
แล้วเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
อยู่สิพี่อยู่สิ
ชี้ให้พี่ดูหน่อยสิ
โอ๊ยไอ้ถ้าชี้นะพี่เดี๋ยวเขารู้ตัว
จริงเหรอ
บอกชื่อไปพี่ต้องรู้จักแน่นอน
งั้นบอกชื่อมาเลยเผื่อพี่จะรู้จัก
ผู้ชายคนนั้นนะเขามีชื่อว่าพี่บุญทรง รู้จักไหม บอกเขาทีฉันอยากเป็นเมียเขา
อ้อมค้อมตั้งนานนึกว่าใคร
คงไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมไม่สะดวก
ฮะ
อยู่กินกับมนุษย์แคะ
เว้ยไอ้ดำ
อ้าว
เอ๊ะทำเป็นว่าแม่
เขาดำเขาก็มีประโยชน์
ทำไม
ถ้าใครอยากออกรถง่ายๆเรื่องผ่านไวๆ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พาเขาไปด้วยพาไอ้นิวไปด้วย
ครับ
มันจะได้ผ่านง่ายออกง่าย
โอ้แสดงว่าเป็นคนที่ว่าใหญ่โตมีชื่อมีเสียง
ไม่ใช่เพราะมันเป็นคนค้ำ
ยังไง ไปไกลไป
ฮะอะไรนะ ทำไม หิวไงมึงอะ อยากกินสโมกกี้บอยไง ใจเย็นใจเย็นวันนี้มึงอะได้กินทั้งสโมกกี้บอยได้กินทั้งหมูเฮม
ว่าไงล่ะชัยโยลูกพ่อ รอแป๊บนะ เดี๋ยวพ่อจะหาของอร่อยอร่อยให้กิน ถ้ากินแล้วไม่อร่อยก็คิดกินไปเถอะคิดว่าสะเดาะเคราะห์เนาะ เป็นหอยทอดอ่ะ ให้กินหอยทอด ตัวมันเล็กนะก็ฝืนกินกันไปเถอะเนาะ
ด่าน